คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดีเลขเด็ดนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้ว กดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปใหม่ๆท่านก็จะได้รับชมอย่างทันท่วงทีรวดเร็วทันใจเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ไปดูกันเลยนะครับที่ หวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับงวดที่แล้วเนี่ย เลขที่เราให้ไปเนี่ยมันไปเข้าในส่วนของ หวยเด็ดนะครับเลขเด็ดนะครับโดนใจนะครับ เลขเด็ดโดนใจนะครับสามเจ็ดนะครับไปเข้าเป็นตัวกลับนะครับเพราะว่ามันออกเจ็ดสามนะครับไปเข้า ที่เราให้ไปก็คือสามเจ็ดนะครับ อ่ะสำหรับงวดนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับสูตรคำนวณนะครับ ส่วน เลขเด็ดโดนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบ หาให้แล้วก็รีบลงให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็รวบรวมได้พอสมควรแล้วนะครับอ่ะสูตรแรกนะครับสูตรเด่นบนสองสูตรชนนะครับ เอาละครับสูตรที่หนึ่งนะครับร้อยนะครับบวกร้อยบวกสิบนะครับผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำไปบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งนะครับ ก็หลักร้อยก็เป็นเลขสามนะครับหลักร้อยเป็นเลขสามแล้วก็หลักสิบก็เป็นเลขเจ็ดนะครับนี่นะครับ เจ็ด สามบวกสามบวกเจ็ดก็เป็นสิบสามนะครับ ตัดหลักสิบออกไปก็เหลือเลขสามนะครับสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกและหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับพันบวกร้อยแล้วก็บวกห้าคงที่นะครับ อ่าพันนะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับ ร้อยก็คือเลขสามแล้วก็ห้าก็คือ ห้าคงที่นะครับ รวมกันแล้วได้สิบห้าตัดหลักสิบออกไปนะครับก็เหลือห้า ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบตัดหลักสิบออกไปก็เหลือศูนย์เพราะฉะนั้นนะครับสูตรที่หนึ่งก็จะได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับส่วนสูตรที่สองจะได้ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เมื่อนำมาชนสองสูตรนะครับก็จะมีเหมือนกันอยู่สองเลขนะครับคือเลขห้าและก็เลขเจ็ดนะครับก็เก็บเอาไว้นะครับเดี๋ยวเอาไปใช้ตอนตัดเลขตอนท้ายนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสูตรแต้มบนนะครับ ใช้สองสูตรชนเหมือนกันนะครับ สูตรแต้มบนก็ดังนี้เลยครับ สูตรแต้มบนนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็คือหลักร้อยบวกหลักสิบแล้วก็บวกหลักหน่วยนะครับได้ผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำไปบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสามแล้วก็บวกหนึ่งนะครับ ก็หลักร้อยก็คือเลขสามนะครับหลักสิบคือเลขเจ็ดหลักหน่วยก็คือเลขเจ็ดนะครับ บวกกันแล้วก็ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดตัดหลักสิบออกไปเหลือเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดตัดหลักสิบออกไปนะครับก็เหลือหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสามก็เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้านะครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่หนึ่งจะได้เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้านะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองสูตรที่สองเราใช้หลักพันบวกหลักหน่วยแล้วก็บวกเลขแปดคงที่หลักพันก็คือเลขเจ็ดนะครับหลักหน่วยก็คือเลขเจ็ดบวกกับแปดนะครับรวมแล้วก็จะได้ยี่สิบสองตัดหลักสิบออกไปก็เหลือเลขสองนะครับสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าและเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดตัดหลักสิบออกไปก็เหลือหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่สองเราก็จะได้สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง เมื่อเราได้ทั้งสองสูตรแล้วเราก็นำเลขมาชนกันเลยครับว่าเลขไหนเหมือนกันก็ตัดออกมานะครับเลขเจ็ดเหมือนนะครับ เลขแปดเหมือนนะครับเลขเก้าเหมือนเลขหนึ่งเหมือนแล้วก็เลขห้าเหมือนเพราะฉะนั้นเมื่อนำสองสูตรชนเราจะเหลือเลขเจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ห้าอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องไปใช้ตอนท้ายนะครับ อ่าต่อไปเลยครับสูตรนะครับ ยี่สิบห้าประตูบนนะครับยี่สิบห้าประตูบน สูตรนี้ก็เข้ามาหลายงวดนะครับ ก็ลองเลือกสรรเลขกันดูได้นะครับ อ่าสูตรยี่สิบห้าประตูบนเราก็ต้องมาหา สูตรหลักสิบก่อนนะครับหลักสิบหลักสิบเราใช้ร้อยบวกเลขแปดคงที่นะครับร้อยก็คือเลขสาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดตัดหลักสิบออกไปก็เหลือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นหลักสิบเราจะได้เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดนะครับ ต่อไปไปดูหลักหน่วยครับหลักหน่วยเราใช้หมื่นบวกสิบบวกหน่วยแล้วก็บวกเลขหนึ่งคงที่นะครับ เมื่อได้ผลลัพธ์ออกมาก็นำมาบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสามไปดูครับหลักหมื่นเราได้เลขแปดนะครับหลักสิบเราได้เลขเจ็ดนะครับหลักหน่วยเราก็ได้เลขเจ็ดนะครับแล้วก็เลขหนึ่งคงที่ รวมกันแล้วก็ได้ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามตัดหลักสิบออกไปเหลือสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะครับตัดหลักสิบออกไปก็เหลือศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สาม สี่ หก เจ็ด แล้วก็ศูนย์นะครับ ไปดูกันครับเมื่อเราได้ทั้งสองอันแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดนะครับแล้วก็สาม สี่ หก เจ็ดแล้วก็ศูนย์นำมาประกบกันเลยครับหลักสิบอยู่หลักสิบหลักหน่วยอยู่หลักหน่วยนะครับ เราก็จะได้เลขหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สาม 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 สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ สาม สี่ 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 หก สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แล้วก็เจ็ด ศูนย์นะครับ เมื่อเราได้สองได้สูตรยี่สิบห้าประตูออกมาแล้วเนี่ยเราก็จับมาตัด กับเด่นบนนะครับที่เราหาไว้จำได้ไหมครับนี่เลยนะครับที่เราหาไว้ก็คือห้ากับเจ็ดนั่นเองนะครับ นำมาตัดนะครับก็คือ ในยี่สิบห้าประตูเนี่ยมีเลขห้ากับเลขเจ็ดเราดึงออกมาเลยนะครับก็จะได้เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด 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 ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด แล้วก็สี่ เจ็ดเพราะฉะนั้นเลขห้าไม่มีนะครับก็จะได้กลุ่มเลขนี้มานะครับ ได้กลุ่มเลขนี้มาเสร็จเราก็ไปตัดด้วยแต้มนะครับแต้มที่เราหาไว้เหมือนกันนะครับก็คือ แต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแต้มหนึ่งแต้มห้านะครับ ก็ดูสิครับว่าอะไรบวกกันแล้วได้แต้มตามนี้นะครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบแต้มศูนย์มีไหมครับไม่มีเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดแต้มหนึ่งนะครับมีครับดึงลงมาเลยเจ็ดบวกหกแต้มสามนะครับสิบสามแต้มสามไม่มีนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่แต้มสี่มีไหมครับไม่มี เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด ได้แต้มเจ็ดนะครับดึงลงมาเลยครับ แล้วก็หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดได้แต้มแปดนะครับลงมาเลยครับ สองบวกเจ็ดเป็นเก้าได้แต้มเก้าดึงลงมาเลยครับ สามบวกเจ็ดเป็นสิบแต้มศูนย์ไม่มีนะครับสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดแต้มหนึ่งนะครับดึงลงมาเลยครับ นี่นะครับเราก็จะได้เลขเด่นเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่แล้วก็เจ็ด ศูนย์นะครับสำหรับเลขเด่นสองตัวบนนะครับ เลขรองนะครับเลขรองเรากลับไปดูกันครับกลับไปดูที่ยี่สิบห้าประตูที่ยังไม่ได้ถูกเลือกมานะครับที่ไม่ได้อยู่ในช่องสีดำนี้นะครับ เราก็เอาแต้มที่เราหาเนี่ยนะครับก็คือแต้มนี้เหมือนกันนะครับเจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ห้าเนี่ยเอามาตัด กับยี่สิบห้าประตูตรงนี้นะครับ เมื่อเราตัดแล้วเราก็จะได้เลขนี้ออกมานะครับ อ่านี่นะครับเลขนี้เลยนะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สอง สาม สอง หก สาม สี่ สาม หก สี่ สามแล้วก็สี่ สี่นะครับก็คิดตามกันไปด้วยนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าเกิดตรงไหนที่ผมบวกผิดหรือดึงเลขออกมาผิดเนี่ยท่านก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็ช่วยๆกันดูนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีการผิดพลาดได้นะครับ ก็พอเราได้เลขเด่นเลขรองออกมาแล้ว เราก็สรุปกันเลยเนาะ อ่า สรุปกันเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้สามตัวก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็ชอบเลขไหน นำเลขนั้นมาใส่ได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ท่านชอบเลขไหนท่านเอามาใส่ได้เลยนะครับ เพราะว่าสูตรที่ผมหามาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะครับ มันอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ แต่ก็เป็นตัวช่วยสำหรับท่านนะครับ เพื่อในการวิเคราะห์นะครับ ให้มันได้เลขที่ ผมคิดว่ามันใกล้เคียงหรือว่าอาจจะเข้านะครับ มากที่สุดนะครับ ท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็เลือกเลขที่ท่านชอบท่านถูกใจไปได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมชอบเลขห้าเนี่ย ผมก็เอาห้ามาใส่นะครับ เป็น ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าสองเจ็ด ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสี่ แล้วก็ ห้าเจ็ดศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าท่านชอบเลขอื่น ท่านก็สามารถเอามาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ลองไปเลือกเลขจาก ยี่สิบห้า ประตูมาดูก็ได้นะครับ เผื่อท่านชอบนะครับ ท่านอาจจะไม่ชอบเลขที่เราตัดออกมาแล้วแบบพวกนี้นะครับ แต่ท่านอาจจะชอบเลขใน ยี่สิบห้า ประตูก็สามารถเลือกมาได้ สำหรับครั้งที่แล้วนี่นะครับ เลขเด่นโดนใจของเราที่เราให้สองตัวไว้ก็คือ สามเจ็ด ก็เข้าเป็นตัวกลับนะครับ ก็คือ เจ็ดสาม นะครับ ก็ยังไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เราก็จะพยายามหาเลขที่มัน ใกล้เคียง หรือหาเลขที่มันออกตรงๆ หาเลขที่มัน มีเปอร์เซ็นต์การออกสูงนะครับ มาให้กับท่านนะครับ เพื่อให้ท่านดูได้ในคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็สรุปให้นะครับ ดังนี้นะครับ ท่านก็เลือกดู เลือกเลขที่ท่านชอบไปได้เลยนะครับ ถูกหวยนะครับ ก็คือท่านโชคดีนะครับ ถ้าท่านโชคยังไม่ดีนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ สร้างโชคให้กับตัวเองได้ ด้วยการทำบุญทำทานนะครับ เพื่อผลบุญผลทานที่ท่านได้ทำไปเนี่ย จะได้ส่งผลให้ท่าน ถูกหวยนะครับ ให้ท่านโชคดีนะครับ ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็คนที่ติดตามเพจทุกท่าน หรือคนที่เข้ามาดูคลิปทุกท่านเนี่ย โชคดีนะครับ ถูกหวย ลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะโชคดีกันทุกท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ